ครับผมมาเชียงตุงนะฮะก็ มาเห็นความหลากหลายนะฮะวิถีประเพณีวัฒนธรรมเขานะครับผมตรงนี้เป็นการตีกลองเรียกว่ากลองมองเซิงแบบโบราณพื้นบ้านของชาวเชียงตุงนะครับผม เวลาเขามีงานอะไรต่างๆงานบุญต่างๆก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่ฮะมานั่งตีกลองแบบนี้กันฮะ ปกติก็จะมีคนฟ้อนรำด้วยแต่วันนี้ไม่มีนะเขามานั่งตีกลองกันดูการตีกลองของเขานะครับผม ครับผมการตีกลองแบบ ลักษณะ เรียกว่ากลองมองเซิงแบบพื้นบ้านนะครับผม จะมีผู้เฒ่าผู้แก่มานั่งตี วันนี้ที่วัดตรงนี้นะฮะมีงานบุญนะครับผม ดูการตีกลองของเขานะครับผม ครับผมผู้เฒ่าผู้แก่ก็ ที่นี่ก็ส่วนมากจะมีงานบุญงานอะไรก็จะมานั่งตีกลองตีกลองกันครับผม ครับผมก็เรียกว่าเป็นวิถีประเพณีดั้งเดิมของเขาจริงๆนะครับผม ครับผมเดี๋ยวดูเขาลำนิดๆหน่อยๆนะอ้าอ้ากาบอกเซิงครับผมดูชาวบ้านเขาลำนิดๆหน่อยๆนะลำเรียกว่าลำลำบูชานะครับผมตัวนี้นะครับผม ครับผมก็ ชาวบ้านเขาก็มาฟ้อนรำกันสนุกสนานนะครับผม เป็นการเรียกว่าฟ้อนรำถวายบูชานะครับผม เรียกว่ารำบูชานะครับผม ครับผมขอบคุณครับผม ครับผม ดูการฟ้อนรำของเขานะครับผมแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ ก็เป็นวิถีประเพณีวัฒนธรรมพื้นบ้านของ ทางเชียงตุงนะครับผม ครับผมขอบคุณครับผม เดี๋ยวจะนำเสนอนำเสนอเรื่องราวอื่นต่อนะครับผม